ล่าสุด เตรียมเฮได้เลยใครขึ้นสถานะแบบนี้พรุ่งนี้เงินเข้าแน่นอน จากที่รัฐได้เปิดมาตรการช่วยเหลือลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระ นอกระบบประกันสังคมที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 จะได้รับเงินสนับสนุนรายละ 5,000 บาทต่อเดือน โดยต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ เราไม่ทิ้งกัน ซึ่งได้ปิดการลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ไปแล้ว แต่ยังเปิดเว็บให้ตรวจสอบสถานะ ยกเลิกการลงทะเบียน ยื่นทบทวนสิทธิ์ เปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงิน และยื่นข้อมูลเพิ่มเติมได้ ล่าสุดวันนี้เว็บไซต์ www.เราไม่ทิ้งกัน .com มีการเพิ่มปุ่มขึ้นมาอีกหนึ่งปุ่ม คือขอสละสิทธิ์มาตรการ ซึ่งจะเป็นแถบสีชมพูเพื่อให้กลุ่มที่คาดว่าน่าจะขาดคุณสมบัติเข้ามาขอสละสิทธิ์เช่น กลุ่มคนซึ่งไม่ได้เป็นแรงงาน ลูกจ้างและอาชีพอิสระที่ได้รับผลกระทบจากโควิด กลุ่มพนักงานรัฐวิสาหกิจ ซึ่งลงทะเบียนและรับเงิน 5,000 บาทไปแล้ว ภายหลังการตรวจสอบพบว่าขาดคุณสมบัติ กรณีที่มีผู้ผ่านเกณฑ์รับเงิน 5,000 บาทและเกิดจากไป ทายาทสามารถมาใช้ปุ่ม ขอสละสิทธิ์มาตรการเพื่อขอคืนเงินได้ โดยขั้นตอนการขอสละสิทธิ์ ผู้ขอสละสิทธิ์จะต้องกรอก หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก กรอกหมายเลขโทรศัพท์ที่ใช้ลงทะเบียน กรอกวันเดือนปีเกิด กดยืนยันการสละสิทธิ์ ส่วนกลุ่มผู้ลงทะเบียนรอบแรกที่มีสถานะอยู่ระหว่างการตรวจสอบ หรือสถานะที่ได้รับว่า ข้อมูลเพิ่มเติมและอยู่ระหว่างการตรวจสอบ จะได้รับการแจ้งผลการพิจารณาสิทธิเงิน 5,000 บาท อย่างช้าที่สุดภายในวันใด ซึ่งกระทรวงการคลังและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้พยายามเร่งกระบวนการตรวจสอบ และคัดกรองผู้ลงทะเบียนกว่า 27 ล้านคน เพื่อให้เงินถึงมือทุกคนที่ได้รับผลกระทบอย่างเร็วที่สุด ระบบจะแจ้งผลการตรวจสอบสิทธิ์ผ่านทางข้อความ SMS ไปยังเบอร์โทรศัพท์มือถือและอีเมล ที่ท่านลงทะเบียนโดยเร็วที่สุด โดยล่าสุดในวันพรุ่งนี้วันที่ 27 เมษายน ปี 2563 คนที่ขึ้นสถานะ ปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนนั้น เตรียมตัวรอรับเงินได้เลยจ้า ล่าสุดข่าวดีมาอีกแล้วค่ะ เกษตรกรเฮดังๆ คลังไฟเขียวจ่ายเยียวยาวิกฤตโควิด ภัยแล้งรายละ 15,000 บาท เมื่อวันที่ 25 เมษายน รายงานข่าวแจ้งว่า กระทรวงการคลัง อนุมัติ จ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรแก้ปัญหาวิกฤตโควิด-19 และภัยแล้งรายละ 15,000 บาท แบบจ่ายครั้งเดียว จำนวน 9 ล้านครัวเรือน โดยจะยึดโยงข้อมูลที่เกษตรกรขึ้นทะเบียน กรมวิชาการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก่อนหน้านี้ และตรวจสอบกับฐานข้อมูลของธนาคาร เพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.
ทั้งนี้หลักเกณฑ์และเงื่อนไขการขึ้นทะเบียนหรือปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรสำหรับเกษตรกรรายเดิมแปลงเดิม รวมถึงเกษตรกรรายเดิมแต่เพิ่มแปลงใหม่ หรือเกษตรกรรายใหม่ เพื่อให้สามารถลงทะเบียนเกษตรกรรับเงินเยียวยา 15,000 บาทได้อย่างถูกต้องดังนี้ 1. หลักเกณฑ์และเงื่อนไข 1.1 ครัวเรือนเกษตรกร ผู้ขอขึ้นทะเบียนจะต้องเป็นผู้ประกอบการเกษตร เป็นอาชีพหลัก หรืออาชีพรองก็ได้ 1.2 ครัวเรือนเกษตรกร 1 ครัวเรือน จะมีตัวแทนมาขอขึ้นทะเบียนได้เพียง 1 คน ในการพิจารณาว่าครัวเรือนใดขอขึ้นทะเบียนซ้ำซ้อนหรือไม่ เจ้าหน้าที่จะต้องชี้แจงรายละเอียดให้เกษตรกรผู้ขอขึ้นทะเบียนรับทราบ ตามนิยามที่กำหนด 1.3 เกษตรกรผู้ขอขึ้นทะเบียนต้องบรรลุนิติภาวะ และมีสัญชาติไทย กรณีที่เป็นนิติบุคคลจะต้องมีการมอบหมายผู้แทนมาขึ้นทะเบียน 2. สถานที่ขึ้นทะเบียน หรือปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร 2.1 เกษตรกรรายเดิมแปลงเดิม สามารถแจ้งปรับปรุงได้ที่สำนักงานการเกษตร อำเภอทุกแห่ง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีความพร้อม และร่วมเป็นหน่วยสนับสนุนที่เกษตรกร มีพื้นที่การเกษตรอยู่ อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านหรืออกม.หรือสามารถแจ้งขึ้นทะเบียนเกษตรกรผ่าน DOAE Farmbook Application ด้วยโทรศัพท์มือถือหรือสมาร์ทโฟนได้ด้วยตนเองดังวิธีต่อไปนี้ สำหรับขั้นตอนง่ายๆกับการปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรผ่านแอปพลิเคชัน Farmbook ขอให้เกษตรกรแจ้งปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรเป็นประจำทุกปีหรือทุกรอบการเพาะปลูก 1. ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Farmbook ได้ทั้ง Android และ iOS 2. กดเลือกเมนูแจ้งปลูก 3. เลือกแปลงปลูกที่ต้องการแจ้งปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร 4. เลือกพืชที่ต้องการแจ้งปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร 5. กรอกข้อมูลต่างๆให้ครบถ้วน 6. กดบันทึก Farmbook สามารถใช้ได้เฉพาะกับเกษตรกรรายเดิมแปลงเดิมเท่านั้น ล่าสุดเพื่อไทยชงรัฐเยียวยาฆ่าตัวตายจากโควิด เกษตรกรควรได้ครอบครัว 35,000 เมื่อวันที่ 25 เมษายน นายชวลิต วิชยสุทธิ์ สส.นครพนมพรรคเพื่อไทย ได้กล่าวว่า เมื่อตรวจสอบข้อมูลจากข่าวพบตัวเลขคนฆ่าตัวตายด้วยเหตุพิษภัยเศรษฐกิจ ตนมีข้อเสนอแนะต่อการแก้ไขปัญหาดังนี้ ให้อำเภอและเขต ออกประกาศ และสำรวจปัญหาคนตกงานเฉียบพลันจากพิษเศรษฐกิจ และช่วยเหลือทันที ไม่มีหลักเกณฑ์ยุ่งยาก คนตกงานและครอบครัวทุกคนจะได้รับคูปองอาหารไว้บริโภค 3 มื้อ ทุกวัน มีกระทรวงแรงงานกับกระทรวงการพัฒนาสังคม มาร่วมสำรวจเรื่องการมีงานทำและที่อยู่อาศัย คนไทยทุกคน ทั้งที่ตกงานหรือไม่ตกงานมีอายุ 18 ปีขึ้นไปให้ได้รับเงินเยียวยาจากรัฐบาล รายละ 5,000 บาท ต่อเดือนรวม 3 เดือน สามารถนำบัตรประชาชนไปขึ้นเงินได้ทุกธนาคารทันที แล้วธนาคารรวบรวมตั้งเบิกจากกระทรวงการคลังมาชดใช้ ยกเว้นข้าราชการ พนักงานส่วนท้องถิ่น พนักงานรัฐวิสาหกิจ ไม่ได้รับเงินเยียวยา ส่วนคนมีฐานะจะสละสิทธิ์ไม่รับเงินเยียวยาหรือไม่ก็ได้ และรัฐบาลควรให้ความสำคัญกับ SME ซึ่งเป็นธุรกิจของคนชั้นกลาง และมีจำนวนมหาศาลที่เข้าไม่ถึงทุนให้มากกว่านี้ ควรนำงบประมาณส่วนใหญ่มาช่วยเหลือธุรกิจขนาดกลางขนาดย่อม ไม่ให้ล้มละลาย ส่วนเกษตรกรควรได้รับการเยียวยาครัวเรือนละ 35,000 บาท ล่าสุดคลังเผย 9 สถานะล่าสุดรับเงิน 5,000 ชัดเจนได้หรือไม่ได้ เรียกได้ว่ายังคงเป็นที่สงสัยสำหรับผู้ลงทะเบียน www เราไม่ทิ้งกัน .com ขอรับเงิน 5,000 บาท เป็นเวลา 3 เดือน เพราะในขณะที่บางคนได้รับการตรวจสอบสถานะว่าผ่านเกณฑ์ และได้รับเงินแล้ว แต่บางคนอาจจะติดขั้น อยู่ในบางขั้นตอน ซึ่งสถานะค้างว่าตรวจสอบอยู่นานหลายวัน และบางคนได้รับสถานะว่าตกเกณฑ์ พร้อมยื่นอุทธรณ์สิทธิ์ทางออนไลน์ผ่านช่องทางยื่นทบทวนสิทธิ์ไปแล้ว แต่ยังไม่ทราบว่าความคืบหน้าที่จะได้สิทธิ์ดังกล่าวจะเป็นอย่างไร 1. อยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่าน ไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้ ความหมายคือ ได้รับสิทธิ์รอการโอนเงิน 2. อยู่ระหว่างการตรวจสอบ ความหมายคืออยู่ในกระบวนการคัดกรอง 3. ไม่สามารถทำรายการต่อได้ ความหมายคือข้อมูลบัตรประชาชนไม่ถูกต้อง สามารถลงทะเบียนใหม่ได้ ซึ่งปิดลงทะเบียนวันที่ 22 เมษายน ปี 2563 เวลา 24 นาฬิกา 4. ท่านได้รับสิทธิ์มาตรการ 5,000 บาท ความหมายคือ ได้รับสิทธิ์ดังกล่าว โดยเงินจะโอนเข้าบัญชีตามที่ได้ลงทะเบียนไว้ 5. ท่านได้รับสิทธิ์ แต่เนื่องจากชื่อบัญชีไม่ตรงกับชื่อและนามสกุลที่ท่านได้ลงทะเบียน โปรดเปลี่ยนแปลงวิธี หรือข้อมูลการรับเงิน ความหมายคือได้รับสิทธิ์ แต่ให้เข้าไปเปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงิน ด้วยการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนผ่านโมบายแบงกิ้งหรือตู้ ATM 6. นำส่งข้อมูลเพิ่ม ความหมายคือ ต้องการสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่ทำงานและอาชีพของผู้ลงทะเบียน 7. อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่นำส่งเพิ่ม ความหมายคือระบบกำลังตรวจสอบข้อมูลที่ผู้ลงทะเบียนได้นำส่งรายละเอียดเกี่ยวกับสถานที่ทำงานและอาชีพ 8. ไม่ได้รับสิทธิ์ พร้อมเหตุผล ความหมายคือไม่ได้รับสิทธิ์เพราะไม่ผ่านเกณฑ์ แต่สามารถยื่นอุทธรณ์ทางออนไลน์ ด้วยช่องทางยื่นทบทวนสิทธิ์ 9. อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่ขอทบทวนสิทธิ์ ความหมายคือระบบได้รับการขอยื่นทบทวนสิทธิ์จากคนที่ตกเกณฑ์และไม่เห็นด้วยกับการคัดกรองแล้ว หลังจากนี้จะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับไปเพื่อตรวจสอบ กรุณาเตรียมหลักฐานการประกอบอาชีพให้พร้อม